สวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง koa Samsung หลังจากที่ออกคลิปไปอาทิตย์หนึ่งแล้วผมมาดูความคิดเห็นของทุกคนแล้ว เกรียนสัสสัสเกรียนสัสสัสก็ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นคำชมแล้วกันนะครับ อะไรที่ผมดังไปหรืออะไรไปก็ขอโทษด้วย เดี๋ยวจะทำแล้วก็มีคนบอกให้ผมไม่ต้องเปิดกล้องผมก็ไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวเวลาเปิดได้ตัวดีๆอะไรดีๆเนี่ยเดี๋ยวจะไม่เสียงดังแหละ จะทำแบบดีๆและต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากถึงคนเกมมิ่งทุกคนนะที่มาความคิดเห็นทั้งเกรียนและไม่เกรียนนะครับ ก็ขอบคุณมากจริงๆที่มาแบบมาบอกหรือว่ามาด่ามาเดือช่างเถอะนะครับ ก็วันนี้จะมาเปิดกล่องเหมือนเดิมนะครับ Ec นะฮะ อ่า Ec เหมือนเดิม แต่ได้ผู้สนับสนุนด้วยนะครับ ได้ผู้สนับสนุนด้วยในกล่องนี้ครับ ได้ผู้สนับสนุนด้วย โอเคนะผมก็ประเดิมเหมือนเดิมนะครับ เราไปลุยกันที่ top ห้าสิบดีกว่านะครับ top ห้าสิบนะครับ ไปแล้วครับ ไปแรก สิบเจ็ดล้านครับ เจมี่วาร์ดี้ สิบล้านนะ ฟามิโน สิบสี่ล้าน คูตินโญ่นะครับผม แล้วก็กาเลตเบลครับ เชื่อผม สิบล้านในเดนฮาซานะครับ คาดหวังไว้ สี่ร้อย เอ็ม สี่ร้อย เอ็ม นะตัวอะไร อันนี้ตัวอะไรไม่รู้อะ ยี่สิบเอ็ดล้านโทมัสมุลเลอร์นะครับ สิบห้าล้านชิลูปิ เฮ้ยเหี้ยกูว่าล้มวันนี้ สี่สิบสองล้านเจนี่อัลบานะฮะกาเลตเบลมาสลาตันมาปึ๊บ โอ้โห หลุยส์ซัวเรส ผมว่าวันนี้ไม่ได้ปะล้มละลายปะล้มครับ ยังไงก็ล้ม วันนี้ไม่คุ้มเท่าไหร่ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เกือบแล้วมึง นี่เอาบากูเกือบไปแล้วไงขอ top เจ็ดนี่เพื่อขอเป็นกาเลเบลได้ไหมอะกาเลเบลนะ ขอร้องกาเลเบลต้องมาแล้วกาเลเบลหนึ่งสองสามไปปุ๊บกาเลเบลอีกแล้วครับผมตึงตึงกาเลเบลอีกแล้วนะครับผมก็โอเคนะขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามชมกันมานะครับก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็ไปก่อนเลยแล้วกันสวัสดีนะครับบ๊ายบาย